สายด่วนของนาซาดังไม่หยุด เจ้าหน้าที่คอลเซ็นเตอร์เหงื่อตกจากความเครียด พวกเขาแทบไม่มีเวลารับโทรศัพท์เลย และทั้งหมดก็พูดในเรื่องเดียวกัน มีบางอย่างส่องแสงอยู่บนดวงจันทร์ อันที่จริงนักดาราศาสตร์สมัครเล่นหลายแสนคนกำลังดูดวงจันทร์ในคืนนั้น และทันใดนั้นก็มีแสงสว่างส่องเข้ามา ราวกับว่ามีคนจุดไฟสปอตไลท์ที่ทรงพลังบนพื้นผิวดวงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์เริ่มมองหาคำตอบของปรากฏการณ์นี้ทันที ตอนแรกพวกเขาคิดว่ามันเป็นเพียงแสงของเครื่องบินที่บินผ่านระหว่างเหล่าผู้สังเกตการณ์กับดวงจันทร์ แต่คงเป็นไปไม่ได้ที่คนมากมายจากส่วนต่างๆของโลกจะเห็นเหมือนกันในเวลาเดียวกัน ผู้ต้องสงสัยรายต่อไปคือดาวเทียม Starlink ในทางทฤษฎีหนึ่งในนั้นก็อาจทำให้นักดาราศาสตร์สมัครเล่นสับสนได้ พวกเขาอาจเข้าใจผิดว่าแสงจากดาวเทียมขนาดเล็กเป็นแสงสว่างบนดวงจันทร์ แต่ก็อีกนั่นแหละ หากดาวเทียมเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ แสงก็จะไม่นิ่ง แต่มันจะเคลื่อนที่ ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์บางคนยังคงค้นหาคำตอบสำหรับความลึกลับนี้ นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ ก็ได้ตัดสินใจตรวจสอบปรากฏการณ์นี้อย่างละเอียดยิ่งขึ้นเพื่อจุดประสงค์นี้ พวกเขาได้สร้างกล้องโทรทัศน์ใหม่ทางเหนือของเซบียา ประเทศสเปน สภาพของที่นั่นค่อนข้างเหมาะสมสำหรับการสังเกตดวงจันทร์ กล้องโทรทัศน์นี้มีกล้อง2ตัวที่ควบคุมจากระยะไกล จากฐานในเยอรมนี หากกล้องทั้ง2ตัวตรวจพบปรากฏการณ์ผิดปกติบนพื้นผิวดวงจันทร์ มันก็จะซูมกล้องโทรทัศน์ที่นั่นอย่างรวดเร็ว เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นนอกจากนี้ยังต้องใช้ปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงในการสอนกล้องให้แยกแยะระหว่างปรากฏการณ์ที่อธิบายไม่ได้บนดวงจันทร์กับแสงของเครื่องบินดาวเทียมหรืออุกกาบาตขนาดเล็กที่เพิ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกด้วย ในขณะที่กล้องโทรทัศน์กำลังทำการตรวจสอบ เราก็มีทฤษฎีที่อาจอธิบายการปรากฏของแสงวงกลมสว่างจ้าบนพื้นผิวของดวงจันทร์อยู่บ้างเอาละดวงจันทร์มีอิทธิพลต่อกระแสน้ำของทะเลและมหาสมุทรบนโลก เพราะแรงโน้มถ่วงของมัน แต่โลกก็ส่งผลกระทบต่อดวงจันทร์ได้ในลักษณะเดียวกันด้วย แต่พลังจะแข็งแกร่งกว่า 32.5 เท่า ในขณะที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก เมื่อถึงจุดหนึ่ง ดวงจันทร์ก็อาจอยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุด จากนั้นพลังของการมีปฏิกิริยาโต้ตอบกันจะแรงที่สุด ในจุดนี้แรงไทดันอาจบังคับให้รอยแตกบนพื้นผิวของดวงจันทร์เปิดออกและปล่อยก๊าซออกจากภายใน แรงส่งก๊าซอันทรงพลังจะทำให้ฝุ่นบนดวงจันทร์ลอยตัว และสิ่งที่เราเห็นเป็นแสงสว่างผ่านกล้องโทรทัศน์ของเรา แท้จริงแล้วเป็นเพียงหมอกฝุ่นซึ่งเป็นทรงกลมและสะท้อนแสงอาทิตย์ได้ดี หากมองจากระยะไกลก็จะดูเหมือนแสงสว่างจริงๆ ขณะที่ฝุ่นลอยขึ้น เราคิดว่ามีการระเบิดเล็กน้อยด้วย และแสงนั้นก็ค่อยๆจางหายไปเมื่อฝุ่นค่อยๆจางลง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตลอดเวลาบนพื้นผิวของดวงจันทร์เรียกว่าปรากฏการณ์จันทรคติชั่วคราวและนอกจากการกระพริบแสงของดวงจันทร์แล้วก็ยังมีเรื่องลึกลับและแปลกประหลาดอีกมากมายเกิดขึ้น ย้อนกลับไปในปี 1178 นักบวช 5 คนอ้างว่าได้เห็นดวงจันทร์มีรูปร่างเป็นเขา มันเริ่มแยกออกเป็นสองส่วนจากจุดบน จากนั้นไฟและประกายไฟก็เริ่มลุกโชนจากรอยแยก ดูเหมือนมังกรกำลังพ่นไฟ ในเวลาต่อมาดวงจันทร์เริ่มเต้นเป็นจังหวะแล้วก็กลับสู่สภาวะสงบปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำอีกมากกว่า 10 ครั้งและเปลวไฟก็มีรูปร่างแตกต่างกันในแต่ละครั้งเมื่อฝันร้ายนี้จบลงดวงจันทร์ก็เปลี่ยนเป็นสีดำต้องรอจนถึงศตวรรษที่ 20 กว่าที่นักวิทยาศาสตร์จะพยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้พวกเขาตั้งทฤษฎีว่าดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ชนกับดวงจันทร์ในขณะนั้นและเป็นดาวเคราะห์น้อยดวงนี้นี่เองที่เป็นสาเหตุของการเกิดหลุมจอร์ดาโนบรูโนที่กว้างเท่าสะพานบรุกลิน 15 สะพานแต่ในกรณีนั้นชิ้นส่วนหลายล้านตันจากดาวเคราะห์น้อยก็จะพุ่งชนโลกด้วยจากนั้นผู้คนก็จะได้เห็นฝนดาวตกที่น่าทึ่งมันคงจะสว่างมากและการเกิดขึ้นของมันคงจะถูกบันทึกอยู่ในเอกสารสำคัญอย่างแน่นอนแต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น ตอนนี้ปรากฏการณ์ที่กลุ่มนักบวชสังเกตเห็นดูน่าสงสัยบางทีพวกเขาอาจจะเห็นดาวเคราะห์น้อยตกแต่มันแค่ตกลงสู่พื้นโลกเท่านั้นและพวกเขาก็คิดว่าแสงจากอุกกาบาตที่กำลังลุกไหม้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์หรือบางทีพวกเขาอาจจะแค่จินตนาการไปเองเท่านั้นเพราะไม่มีพยานคนอื่นในเหตุการณ์นี้นอกจากพวกเขาเอง ปรากฏการณ์ที่ผิดปกติอีกอย่างหนึ่งคือแสงสีฟ้าและสีแดงบนดวงจันทร์ที่มีรูปร่างเหมือนเขาและสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในหลุมอาริสตาคัส แสงวาบเกิดขึ้นและหายไปเร็วมากแทบจะเป็นเหมือนสายฟ้าแลบอันที่จริงแล้วคือไฟฟ้าและแรงไทดันก็เป็นสาเหตุเช่นกันมันทำให้เกิดแรงกดดันทางกลในหินซึ่งสร้างสนามไฟฟ้าที่ทำให้เกิดแสงวาบสีฟ้าขึ้นและทำให้นักดาราศาสตร์สมัครเล่นหลายคนประหลาดใจ อาจมีดาวกระจายบนดวงจันทร์ได้เช่นกันเรื่องนี้ต้องโทษอุกกาบาตที่ตกลงบนพื้นผิวเนื่องจากดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศดาวเคราะห์น้อยที่เข้ามาใกล้จึงไม่เผาไหม้และเพราะมันมีน้ำหนักและความเร็วมากจึงทำให้เกิดการระเบิดเมื่อชนเมื่อมองจากโลกเราก็จะได้เห็นดาวกระจายตัวอย่างเช่นเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมปี 1972 ได้เกิดอุกกาบาตชนที่มีความแรงเท่ากับระเบิด TNT 1,000 ตันใกล้กับจุดที่อพอลโล 14 ลงจอด หากเรามีชีวิตอยู่ก่อนหน้านี้เราอาจได้เห็นแสงวาบอย่างต่อเนื่องเกิดขึ้นบนพื้นผิวของดวงจันทร์หลุมอุกกาบาตทั้งหมดเกิดจากการชนของดาวตกลองนึกภาพดอกไม้ไฟที่เคยอยู่ที่นั่นเมื่อหลายปีก่อนสิ
มีการศึกษาล่าสุดบอกว่าดวงจันทร์ก็มีหาง และทุกๆเดือนมันก็จะเอาหางมาพันรอบโลกเราเหมือนเป็นผ้าพันคอเลย หางนี้เกิดจากอะตอมของโซเดียมเป็นล้านๆที่คอยตามดาวบริวารของโลกอยู่ และโลกเราก็เดินทางผ่านมันไปตามปกติ อุกกาบาตทำให้อะตอมเหล่านี้ระเบิดกระจายออกจากพื้นผิวดวงจันทร์และกระจายไปในอวกาศ ทุกๆเดือนจะมีหลายวันที่ดวงจันทร์อยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และโลกเรา นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมแรงดึงดูดของโลกถึงดูดหางโซเดียมพวกนั้นเข้ามา ลากมันเป็นแนวยาวให้มาพันรอบบรรยากาศ หางดวงจันทร์นี้ไม่มีอันตรายใดๆ แต่มนุษย์เรามองไม่เห็น เพราะมันมืดกว่าที่ตาเรามองเห็นได้ 50 เท่า แต่วันไหนที่จังหวะดีๆ กล้องโทรทัศน์กำลังสูงสามารถเห็นแสงสีออกเหลืองๆจางๆอยู่บนฟ้าได้ หางนี้เหมือนกับจุดที่ใหญ่กว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของดวงจันทร์ 5 เท่า นักวิทยาศาสตร์อ้างว่าอาจจะมีหลุมขาว แต่เสียดายที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่เคยพบ แม้ว่าเราจะเจอหลุมขาว เราก็คงจะไม่สามารถเข้าไปจากข้างนอก แต่เราจะเห็นแสง และอะไรที่หลุดออกมาจากมัน ดาวบีเทลจูสเป็นดาวยักษ์ใหญ่สีแดงในกลุ่มดาวโอไรออน เริ่มจะจางลงในปี 2019 ทำให้นักดาราศาสตร์งงกันเป็นแถว ในตอนนั้นดาวศุกร์สายใหญ่โตมหึมา ถ้ามันจะมาแทนที่ดวงอาทิตย์จริงแล้วก็ขนาดรอบนอกของมันนั้น ขยายไปได้ไกลกว่าวงโคจรดาวพฤหัสเสียอีก แต่แล้วในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปี 2019 มันก็เริ่มอับแสงจางไป จากการเปลี่ยนแปลงนี้ยาวมาจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 และเราสามารถมองเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจ เพราะแสงของมันลดลงไปถึง2 ใน 3 ในตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่ามันกำลังจะระเบิดเป็นซูเปอร์โนวา พวกเขายังคงจับตาดูอยู่ แต่ก็ต้องประหลาดใจที่มันกลับสุกสว่างเหมือนเดิมอีกครั้งในเดือนเมษายน ต้องยกความดีให้กับกล้องโทรทัศน์ Hubble Space นักวิทยาศาสตร์ก็เลยรู้ว่าดวงดาวปล่อยวัตถุอะไรออกมา และบางส่วนก็ไปบังแสงของมัน กาแล็กซี่ทางช้างเผือกและกาแล็กซี่อันโดรเมดาซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุดของเรากำลังจะเจอกัน แต่จะเจอกันในอีก 4,000 ล้านปีนะ พอมาเจอกันปุ๊บ กาแล็กซี่วงรีก็จะเกิดขึ้นมา ท่าทางจะมีน้ำบนดวงจันทร์มากกว่าที่นักวิทยาศาสตร์คิดไว้อีก และไม่ใช่แค่ด้านมืดเท่านั้น ด้านที่พระอาทิตย์ส่องก็มี น้ำนี่น่าจะเอามาใช้ได้เลย ตอนที่มีภารกิจในอนาคต ดาวเคราะห์นอกระบบรูปร่างเหมือนสายไหมเป็นดาวเคราะห์พิเศษ ที่อยู่นอกระบบสุริยะของเรา มีชื่อเล่นว่าดาวเคราะห์สายไหมฟูฟ่อง มันมีความหนาแน่นน้อยที่สุดเท่าที่เคยพบเจอมา หน้าตามันเบานุ่มลอย แต่แม้ว่ามันจะดูเหมือนขนม แต่เอาจริงๆมันก็มีขนาดใหญ่ใช่เล่น ภารกิจจูโน่ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างแปลกๆในชั้นบรรยากาศด้านบนของดาวพฤหัส ปรากฏการณ์อันแปลกประหลาดนี้เป็นสีฟ้าและหมุนรอบดาวเคราะห์ เป็นแสงวาบสีสว่างส่องแบบที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ สั้นขนาดมิลลิวินาที มันขยายขึ้นลงตามพื้นผิวของดาวเคราะห์และบนโลก แสงวาบแบบนี้จะเกิดขึ้นที่ความสูง 96 กิโลเมตร เหนือพายุฝนฟ้าคะนองขนาดใหญ่ ในจักรวาลไม่ได้มีแค่ดาวเคราะห์แคระแต่ยังมีกาแล็กซี่แคระด้วย มีดาวอยู่ตั้งแต่ 1,000 ดวงไปจนถึง 1,000 ล้านดวง เพื่อการเปรียบเทียบ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกมีดาว 250,000 ถึง 400,000 ล้านดวง มีพายุขนาดใหญ่เท่าโลกเราหมุนอยู่บนดาวเสาร์ตลอดเวลา เรียกว่าจุดขาวใหญ่ พายุมีหางเป็นเมฆขาวๆและวนรอบดาวเสาร์ทั้งดวง และพายุนี้เกิดขึ้นทุก 30 ปีหรือราวๆนั้น เมื่อซีกด้านเหนือของดาวเสาร์เอนไปหาดวงอาทิตย์ ทีแรกพายุมันก็เป็นแค่จุด แล้วก็ค่อยๆ ขยายยืดตัวออก เพราะว่าจุดขาวใหญ่นั้นเป็นระบบพายุฝนฟ้าคะนองขนาดมหึมา แต่ความลึกลับที่ทำให้นักดาราศาสตร์ต้องอึ้งก็คือ พายุมันได้พลังงานมาจากไหนกันนะ นักวิทยาศาสตร์บางคนคิดว่าน่าจะได้พลังงานมาจากดวงอาทิตย์ แต่มีหลายคนไม่เห็นด้วย โดยบอกว่ารูปแบบของเมฆที่เป็นพายุนั้นเป็นไปได้ หากมีความร้อนด้านในที่สามารถให้พลังงานกับลมได้ ดาวพเนจรนั้นไม่โคจรรอบดาวตัวเอง อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มี มันเป็นเหมือนวัตถุอวกาศที่ลอยไปตามใจทั่วจักรวาล และสามารถไปหยุดตรงไหนก็ได้ นอกจากนี้มันยังหายาก ดาวเคราะห์พเนจรไม่ผลิตแสง และไม่ปล่อยความร้อนออกมาด้วย แปลว่าจะมองไม่เห็นในแสงอินฟราเรด แต่เมื่อไม่นานมานี้ นักดาราศาสตร์เห็นดาวพเนจรที่เล็กที่สุดในทางช้างเผือก มันเล็กกว่าโลกของเรา แต่ใหญ่กว่าดาวอังคารเล็กน้อย ดวงจันทร์อาจจะกำลังหดตัว ดาวบริวารของโลกเรานั้น มีขนาดเล็กกว่าเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน 45 เมตร ปรากฏการณ์นี้น่าจะเป็นการเย็นตัวลงของด้านในดวงจันทร์ นี่น่าจะเป็นคำอธิบายของการมีแผ่นดินไหวบนพื้นผิวของดาวบริวารของเรา และนักดาราศาสตร์ก็เพิ่งค้นพบว่า ดาวอังคารนั้น มีแนวโน้มว่าจะเกิดแผ่นดินไหวได้ทุกเมื่อ และปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นประจำ นักวิทยาศาสตร์มักจะพบอะไรแปลกๆในอวกาศเสมอ บางอย่างก็มีหน้าตาเหมือนเยลลี่ blob แต่ก็มี blob อยู่ประเภทหนึ่งที่หน้าตาไม่เหมือนอันอื่นที่เรารู้จัก ORC หรือ Odd Radio Circle นั้นมองเห็นได้จากกล้องโทรทัศน์คลื่นวิทยุเท่านั้น มันไม่ได้เป็นซากจากการระเบิดขนาดใหญ่ หรือเอฟเฟกต์ลวงตาแต่อย่างใด นักดาราศาสตร์บางคนไปไกลถึงขนาดบอกว่า มันอาจจะเป็นคอของรูหนอน ซึ่งเป็นอุโมงค์สมมุติระหว่างหลุมดำแต่ละหลุม การลุกจ้าฉับพลันของคลื่นวิทยุเป็นการระเบิดสว่างไสวของคลื่นวิทยุ และมีพลังงานมากเท่าๆกับที่พระอาทิตย์ผลิตใน1วัน แต่มันก็กินเวลาไม่กี่มิลลิวินาที ส่วนใหญ่การลุกจ้านี้เกิดจากระยะไกลมาก ไกลกว่าทางช้างเผือกซะอีก แต่ล่าสุดนักดาราศาสตร์ตรวจพบว่าบางอันก็เกิดมาจากกาแล็กซี่บ้านเราเอง และต้นกำเนิดคือแมกนีทาร์ที่ พื้นผิวของดวงจันทร์มีหลุมอุกกาบาตหลายล้านหลุม แต่มีอย่างอื่นที่ดึงดูดความสนใจอย่างมาก นั่นคือหลุมยักษ์หายากที่มีทรงเหมือนท่อ มันถูกค้นพบเมื่อยานอวกาศดวงจันทร์ของญี่ปุ่นกำลังรวบรวมข้อมูลรอบๆสกายไลท์ของดวงจันทร์ นักวิจัยพบรูปแบบเสียงสะท้อนที่บ่งชี้ว่ามีพื้นที่กลวง พวกเขาค้นพบรูปแบบเสียงสะท้อนเพิ่มเติมในสถานที่ 2-3 แห่งใกล้หลุม เพราะงั้นจึงอาจจะมีท่อดวงจันทร์อยู่ที่นั่นมากกว่านี้ด้วย แต่ในท่อขนาดใหญ่นี้ คุณใส่ทั้งสนามฟุตบอลทั้งสนามเข้าไปได้เลย มันมีรูปร่างแปลกๆ และมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 130 เมตร นักวิทยาศาสตร์คิดว่าอาจจะมีถ้ำลับ ระบบอุโมงค์ หรือดินแดนมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยาอยู่ใต้พื้นผิว มันอาจจะเป็นที่พักที่ดีสำหรับนักบินอวกาศที่ลงจอดบนดวงจันทร์ หรือแม้กระทั่งเป็นท่ายานสำหรับอาณานิคมบนดวงจันทร์ได้ ไม่มีใครอยู่บนดวงจันทร์ได้นานกว่า 3 วันเนื่องจากสภาวะบนดาวบริวาร มันมีช่วงอุณหภูมิผันผวนรุนแรง ชั้นบรรยากาศต่ำและไม่มีสนามแม่เหล็กที่จะปกป้องชีวิตบนพื้นผิวจากสิ่งต่างๆ เช่น รังสีหรือแสงแดดที่รุนแรง นักบินอวกาศสวมชุดอวกาศ แต่ชุดก็ปกป้องพวกเขาเป็นเวลานานไม่ได้ แต่ท่อลาวาทำได้ เมื่อลาวาเย็นตัวลง มันก็จะกลายเป็นเปลือกแข็งซึ่งต่อมาหนาขึ้นและสร้างหลังคาเหนือลาวาเช่นเดียวกันนั้น มันยังคงไหลอยู่ แต่เมื่อมันหยุด ช่องก็จะระบายลาวาออกซึ่งส่งผลให้กลายเป็นท่อกว้าง โลกของเรามีท่อลาวาเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใหญ่เท่ากับที่พบในดวงจันทร์ มีต้นไม้พิเศษที่เรียกว่าต้นไม้ดวงจันทร์ ซึ่งเติบโตจากเมล็ดพืชที่ถูกนำขึ้นมาสู่อวกาศระหว่างภารกิจหนึ่งและกลับสู่โลก คุณสามารถพบต้นไม้ชนิดนี้เติบโตอยู่ทั่วสหรัฐอเมริกา โลกใหญ่กว่าดวงจันทร์ 27% และมีมวลมากกว่าหลายเท่า แรงโน้มถ่วงของเราแรงกว่าด้วย ถ้าคุณทำหินตกลงบนพื้นโลก มันจะตกเร็วกว่า 68 กิโลกรัมบนโลก เท่ากับ 11 กิโลกรัมบนดวงจันทร์ โลกมีดาวเทียมจำนวนมากที่โคจรรอบโลก แต่มีดวงจันทร์เป็นดาวบริวารแค่ดวงเดียว ดวงจันทร์ของเราก่อตัวขึ้นระหว่างการชนครั้งใหญ่ของโลกและดาวเคราะห์ดวงอื่นที่มีขนาดเท่ากับดาวอังคารอีกหนึ่งดวง นั่นคือเมื่อประมาณ 4,600 ล้านปีก่อน ไม่นานหลังจากที่ดวงอาทิตย์และระบบสุริยะของเราก่อตัวขึ้น หลังจากการชนกัน กลุ่มก้อนของหินที่ระเหยก็กลายเป็นไอโคจรรอบโลกของเรา เย็นตัวลงและกลายเป็นวงแหวนของวัตถุขนาดเล็กและแข็ง ต่อมาจึงรวมตัวกันกลายเป็นดวงจันทร์ ทิ้งหลุมอุกกาบาตไว้เป็นเครื่องเตือนใจถึงการปะทะในครั้งนั้น หากคุณยืนอยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์ เงาของคุณจะมืดกว่าบนโลกเนื่องจากไม่มีชั้นบรรยากาศที่กระจายแสงและสร้างเงาที่สว่างกว่า ดาวบริวารดวงหนึ่งของดาวพฤหัสบดี ไอโอ มีภูเขาไฟหลายร้อยลูกและมีการปะทุที่รุนแรง ซึ่งบางครั้งก็พุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้สูงถึง 400,000 กิโลเมตร การปะทุเหล่านี้เกิดขึ้นเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงมากที่ดาวบริวารดวงนี้ต้องเผชิญ ภายในของมันหนาแน่นขึ้นหรือผ่อนคลายลงในช่วงเวลาที่มันเข้าใกล้หรือออกห่างจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งสร้างพลังงานเพียงพอสำหรับการระเบิดของภูเขาไฟที่บ้าคลั่ง ไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์เท่านั้น ในบางครั้งแม้แต่วัตถุอวกาศที่ค่อนข้างเล็กก็มีดาวบริวารด้วย ในปี 1993 นักวิจัยค้นพบดาวเคราะห์น้อยกว้าง 32 กิโลเมตร และดวงจันทร์ที่มีความกว้าง 1.6 กิโลเมตร คุณต้องมีดวงจันทร์ 400,000 ดวงเพื่อให้มีความสว่างเท่ากับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์สะท้อนแสงที่ได้รับจากดวงอาทิตย์ แต่ไม่ได้ผลิตแสงขึ้นเอง ความสว่างนั้นขึ้นอยู่กับมุมระหว่างดวงจันทร์ โลก และดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ของเราอยู่ห่างจากเราประมาณโลกต่อกัน 32 ใบ และโลก 29 ใบคือระยะที่มันอยู่ใกล้เราที่สุด ในคืนที่มืดและฟ้าใสก็ดูเหมือนว่าคุณจะสามารถสัมผัสพระจันทร์เต็มดวงได้ แต่ถ้าคุณอยากทำคุณจะต้องเดินทาง 400,000 กิโลเมตรเลย มีน้ำบนดวงจันทร์ด้วย ไม่ใช่แอ่งน้ำหรือทะเลสาบ แต่มีเม็ดน้ำแข็งอยู่ในส่วนที่เป็นเงาถาวรใกล้กับขั้วเหนือและใต้ของดวงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์คิดว่าน้ำได้ไปถึงดวงจันทร์เมื่อนานมาแล้ว ในช่วงที่ดวงจันทร์และโลกถูกดาวเคราะห์น้อยและดาวหางซึ่งมีน้ำแข็งอยู่ด้วยพุ่งชนอย่างต่อเนื่อง กระบวนการนี้อาจจะช่วยให้เรามีทะเลสาบและมหาสมุทรของเราเอง ไม่ใช่แค่น้ำแข็งของดวงจันทร์เท่านั้น การวิจัยใหม่ระบุว่าภายในของดวงจันทร์มีน้ำอยู่ และมันก็ได้ขึ้นสู่ผิวน้ำระหว่างการระเบิดของภูเขาไฟ สิ่งเดียวกันนี้อาจจะเคยเกิดขึ้นบนโลกของเราด้วย จากดาวบริวาร 200 ดวงในระบบสุริยะของเรา ดวงจันทร์ของเรามีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 5 แกนีมีดของดาวพฤหัสบดีเป็นดาวบริวารที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าดาวบริวารของเราเกือบ 1.5 เท่า อพอลโล 11 เป็นภารกิจที่มนุษย์ลงจอดบนดวงจันทร์เป็นครั้งแรก มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก ออกอากาศไปทั่วโลก แต่พายุลมแรงขนาดมหึมาที่เกิดขึ้นที่ออสเตรเลียในตอนนั้นเกือบขัดจังหวะการออกอากาศ ดาวเทียมปาร์เกอร์ซึ่งเป็นสิ่งที่เราใช้รับสัญญาณออกอากาศจากดวงจันทร์ตั้งอยู่ที่นั่น ดวงจันทร์ไม่ได้มีทรงกลมสมบูรณ์แบบ แต่มีรูปร่างเหมือนไข่มากกว่า โดยปลายที่หนากว่าจะชี้มาทางเรา รูปร่างนี้ได้มาจากการหมุนของมัน พระจันทร์เต็มดวงทำให้คุณนอนไม่หลับได้ จากการศึกษาพบว่าคนประสบกับการนอนหลับลึกได้ยาก และใช้เวลานานกว่าจะหลับลงในช่วงพระจันทร์เต็มดวง มันไม่ได้เกี่ยวกับความสว่างของดวงจันทร์ แต่เป็นวัฏจักรของดวงจันทร์ที่ส่งผลต่อนาฬิกาชีวิตภายในของเรา ในแต่ละปี ดวงจันทร์กำลังเคลื่อนตัวออกจากโลกเนื่องจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์กับมหาสมุทรของเรา ใน1ปีมันจะเคลื่อนห่างออกไปประมาณ 4 เซนติเมตร ซึ่งหมายความว่าในราว 600 ล้านปี มันจะอยู่ห่างจากโลกมากกว่าที่เป็นอยู่ 23,500 กิโลเมตร นี่เป็นก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่ง แต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ นีล อาร์มสตรอง มนุษย์คนแรกที่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์ได้กล่าวไว้ เขาไปที่นั่นกับบัสอัลดริน ใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่งบนดวงจันทร์ การเตรียมตัวสำหรับโครงการนี้ใช้เวลาถึง 2-3 ปี และอุปกรณ์ที่นักบินอวกาศแบกไปก็หนักกว่า 80 กิโลกรัม การไปลงจอดบนดวงจันทร์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มีความพยายามหลายครั้งในประวัติศาสตร์ที่จบลงด้วยความล้มเหลว ตัวอย่างเช่น นักบินอวกาศจากหนึ่งในโครงการอพอลโล มีเชื้อเพลิงไปเต็มจำนวน เพื่อพาคนไปกับกระสวยอวกาศ และพาไปลงบนพื้นผิวดวงจันทร์ในเวลาแค่ 3 วัน แต่พวกเขาอยากจะประหยัดเชื้อเพลิง จึงใช้เวลาเกือบเดือนกว่าจะไปถึง ไม่ได้มี GPS บอกเราว่าต้องลงจอดตรงไหนแน่ ยานเดินทางด้วยความเร็วแต่ต้องชะลอช้าลงในที่สุญญากาศโดยไม่มีข้อมูลเพียงพอ ตั้งแต่ปี 1969 คนไปเดินบนดวงจันทร์กัน 12 คนแล้ว ดวงจันทร์คือวัตถุอวกาศอย่างเดียวที่เราได้เคยไปเหยียบ ที่เหลือมีแต่หุ่นยนต์ที่ได้ไปมา แต่คนเหล่านี้ก็ได้ไปเหยียบในแค่ช่วงเวลาสั้นๆ นาซาได้ประกาศโครงการที่จะไปทำงานบนดวงจันทร์เป็นการถาวร ซึ่งจะเป็นการช่วยวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และอาจจะเป็นข้อดี เพื่อให้ได้เรียนรู้วิธีแบบเดียวกันสำหรับภารกิจอื่น เช่นภารกิจไปดาวอังคาร ลองจินตนาการว่าเป็นคนที่ 13 ที่ได้ไปดวงจันทร์ดูสิ ความเงียบแสนน่ากลัว ฝุ่นดวงจันทร์ใต้เท้าคุณ และไม่มีอะไรเลยนอกจากท้องฟ้าสีมืดดำและดวงดาวอยู่เหนือคุณ แต่คุณไม่มีเวลาชื่นชมวิวหรอกนะ ยังมีหลายเรื่องให้คุณคิดก่อนจะลงจอด เรื่องแรกเลย ร่างกายของเราเป็นเหมือนเครื่องจักรที่ปรับตัวให้เข้ากับสภาวะบนโลก อย่างเช่นแรงโน้มถ่วง อากาศที่เราหายใจเข้าไป และอาหารที่เรากิน โลกคือที่ที่เราทำงานได้สมบูรณ์ที่สุด แรงโน้มถ่วงของเรามากกว่าบนดวงจันทร์ถึง 6 เท่า ซึ่งเมื่อเทียบกับโลกเราแล้ว ดวงจันทร์แทบจะเป็นสุญญากาศ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ดูไม่ใช่เรื่องฉลาดแน่ๆถ้าจะกลั้นหายใจในสภาวะแบบนั้น ภาวะสูญญากาศจะดึงอากาศจากร่างกายคุณไป ออกซิเจนที่ยังอยู่ในร่างกายจะขยายไปพร้อมกับของเหลวในตัวเรา มันจะดันหลอดเลือดและเนื้อเยื่ออวัยวะทั้งหมด ร่างกาย ขา และแขนจะผิดรูปไปจากเดิม แถมยังบวมขึ้นเหมือนลูกโป่ง ขยายจากร่างเดิม2 เท่า หากคุณอยู่ในสภาพนั้นนานๆ รับรองเลยว่าไม่รอดแน่ แต่คุณก็จะไม่ระเบิดตุ้ม เพราะผิวหนังนั้นค่อนข้างยืดหยุ่น แล้วมันจะยึดร่างกายเราไว้ด้วยกัน ของเหลวที่อยู่กับตัวเราจะระเหยไป ผิวของเนื้อตาและผิวหนังจะเดือดหายไปหมด น้ำลายจะเดือดพล่านบนลิ้น แต่เลือดจะยังคงสภาวะของเหลว เพราะมีผนังเส้นเลือดป้องกันไว้ไม่ให้เลือดเดือด และไม่มีชั้นบรรยากาศและออกซิเจนด้วย ออกซิเจนที่อยู่ในปอดของเราจะหายไปอย่างรวดเร็ว และคุณจะไม่มีอะไรไว้หายใจ หากอวัยวะของคุณไม่ได้ออกซิเจนมาเลี้ยง ซึ่งปกติออกซิเจนจะถูกส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกายโดยเลือด คุณก็จะหมดสติไป เพราะว่าสมองของคุณดับ มันจะเกิดขึ้นภายในเวลา 15 วิแรก นั่นคือเวลาที่ร่างกายของเราต้องใช้ออกซิเจนที่เหลืออยู่ในเลือด เพื่อให้สมองทำงานได้ ถ้าต้องการอยู่แบบนั้นนานๆ ก็ bye bye ได้เลย ไม่มีชั้นโอโซน ไม่มีสนามแม่เหล็กที่แข็งแรง บรรยากาศของดวงจันทร์เหมือนกันในด้านความหนาแน่นและชั้นบรรยากาศชั้นบนๆของโลก เรามีสถานีอวกาศนานาชาติอยู่ที่นั่น นั่นแปลว่าร่างกายของเราจะได้รับรังสีไอออไนซ์และเป็นอันตรายจากนอกโลก และที่เราไม่รู้สึกอะไรเลยตอนนี้ ก็เพราะว่าชั้นบรรยากาศมากมายคอยป้องกันอยู่ทำให้เราปลอดภัย บนโลก กล้ามเนื้อและกระดูกของเราถูกปรับให้ทนทานต่อแรงโน้มถ่วง หากไม่มีแรงโน้มถ่วง เราจะเริ่มสูญเสียกล้ามเนื้อ และกระดูกเราก็จะอ่อนบางลง เหมือนกับปลา blobfish สัตว์ทะเลที่ดูเหมือนจะเศร้าที่สุดบนโลกนี้ ปลาตัวนี้อยู่ในมหาสมุทรลึกลงไป ตรงนั้นดูเหมือนพวกปลาส่วนใหญ่จะน่ากลัวกว่าปกติหน่อย แต่พอมันออกมาเจออากาศบริสุทธิ์ มันจะตัวแบน และตัวมันจะเหมือนวุ้นพุดดิ้งเศร้าๆแปลกๆ ซึ่งก็เพราะว่ามันมีความแตกต่างของแรงดันนั่นเอง ดวงจันทร์ทำให้คุณเหมือนปลา blobfish เพราะว่าความแตกต่างของความกดดันในชั้นบรรยากาศที่แตกต่างกันอย่างมาก ไม่มีแรงดันที่คอยรวมร่างเราไว้ แต่บนโลกจะมีแนวอากาศกดลงบนมวลของเรา ราวๆ 15-20 ตัน บนพื้นผิวของร่างกายเราทั้งหมด เราไม่ได้สังเกตหรือรู้สึกถึงมัน เพราะว่าอากาศพวกนี้กดลงบนตัวเราจากทุกทิศทาง และก็มีอากาศอยู่ในร่างกายเราด้วย แรงกดดันภายในจะเท่ากับแรงกดดันภายนอก และบนพื้นผิวของดวงจันทร์นั้น ไม่มีแรงกดดันจากภายนอกมาเสริมให้ แถมบนนั้นยังหนาวมาก อุณหภูมิเปลี่ยนอย่างรุนแรงจาก 120 องศาเซลเซียสในตอนกลางวัน มันจะเปลี่ยนเป็นลบ 133 องศาเซลเซียสในตอนกลางคืน 1 วันบนดวงจันทร์คือเวลา 29 วันบนโลก แปลว่าคุณจะใช้เวลา 14 วันครึ่งในที่ที่สว่างจ้าเกินทน และอีก 14 วันในความมืดกลางอวกาศที่แสนน่ากลัว ร่างกายคุณจะแข็งเป็นน้ำแข็งในตอนกลางคืนได้เลย เช่นเดียวกับที่อื่นในโลก และขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหนกันแน่ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในเวลา 12-26 ชั่วโมง หรือหากคุณไปเหยียบดวงจันทร์ระหว่างช่วงบ่าย คุณก็จะเผาไหม้ไม่เหลือซาก คุณควรจะทำแบบที่อพอลโล 11 ทำและมาในตอนรุ่งเช้า พื้นผิวของดวงจันทร์ยังไม่เย็นมาก และยังไม่มีเวลาพอให้มันร้อนจัด และถึงคุณจะรอดจาก